วิทยาศาสตร์หกเรื่อง ปฏิกิริยาเคมีรอบตัว ผู้นำเสนอ นางสาวนันท์นภัส พานทอง ขวัญข้าว คุณครูผู้สอน ครูธนัชชัย หิรัญพัฒนวิรุณ ครูเอฟ ปฏิกิริยาเคมีรอบตัวได้แก่ หนึ่ง ปฏิกิริยาของกรดกับเบส สอง ปฏิกิริยาของกรดกับโลหะ สาม ปฏิกิริยาของเบสกับโลหะ สี่ การเกิดสนิมเหล็ก ห้า การเผาไหม้ หก การเกิดกรดฝน และ เจ็ด การสังเคราะห์ด้วยแสง เมื่อเติมสารละลายกรดลงในสารละลายเบส สารละลายที่ได้จะมีค่า พี เอช ต่ำกว่าสารละลายเบสที่เป็นสารตั้งต้น แสดงว่ากรดที่เติมลงไปทำให้สารละลายมีความเป็นเบสน้อยลง และเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเป็นการเกิดปฏิกิริยาเคมีกรดกับเบส โดยทั่วไป ปฏิกิริยาดังกล่าวจะได้ผลิตภัณฑ์เป็นสารประกอบประเภทเกลือและน้ำ ถ้าเกลือที่เกิดขึ้นละลายในน้ำได้น้อยหรือไม่ละลาย จะเห็นเป็นตะกอน แต่ถ้าเกลือที่เกิดขึ้นละลายในน้ำได้ดี จะเห็นเป็นสารละลายใส สามารถเขียนแทนได้ด้วยสมการข้อความดังนี้ กรดบวกเบสได้เกลือบวกน้ำ ปฏิกิริยาของกรดกับโลหะ กรดทำปฏิกิริยากับโลหะได้หลายชนิด โดยทั่วไปเมื่อทำปฏิกิริยากับโลหะได้ผลิตภัณฑ์เป็นเกลือของโลหะและแก๊สไฮโดรเจน เช่น กรดไฮโดรคลอริกทำปฏิกิริยากับสังกะสีได้ผลิตภัณฑ์เป็นซิงค์คลอไรด์ ซึ่งเป็นเกลือของสังกะสีที่ละลายได้ในน้ำและแก๊สไฮโดรเจน ปฏิกิริยาของกรดไฮโดรคลอริกกับสังกะสี เขียนแทนได้ด้วยสมการข้อความดังต่อไปนี้ กรดไฮโดรคลอริกบวกสังกะสีจะได้ซิงค์คลอไรด์บวกแก๊สไฮโดรเจน โดยทั่วไปปฏิกิริยาของกรดกับโลหะจะได้ผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นตามสมการดังนี้ กรดบวกโลหะ จะได้เกลือของโลหะบวกแก๊สไฮโดรเจน ปฏิกิริยาของเบสกับโลหะ เบสทำปฏิกิริยากับสังกะสีและอลูมิเนียม ได้ผลิตภัณฑ์เป็นเกลือของโลหะและแก๊สไฮโดรเจน เช่น โซเดียมไฮดรอกไซด์ทำปฏิกิริยากับสังกะสีได้ผลิตภัณฑ์เป็นโซเดียมซิลิเกต ซึ่งเกลือของสังกะสีและแก๊สไฮโดรเจน เขียนแทนด้วยสมการข้อความดังนี้ โซเดียมไฮดรอกไซด์บวกสังกะสีจะได้โซเดียมซิลิเกตบวกแก๊สไฮโดรเจน เมื่อเบสทำปฏิกิริยาเคมีกับโลหะจะได้ผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นตามสมการดังนี้ เบสบวกโลหะจะได้เกลือของโลหะบวกแก๊สไฮโดรเจน เมื่อเหล็กสัมผัสกับแก๊สออกซิเจนและน้ำหรือความชื้นในอากาศ จะเกิดปฏิกิริยาเคมีผลิตภัณฑ์เป็นสนิมเหล็ก ซึ่งเป็นของแข็งสีน้ำตาลแดง ปฏิกิริยาเคมีนี้เรียกว่าการเกิดสนิมเหล็ก ผลของการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้เกลือสนิมเกิดการผุกร่อน เขียนแทนด้วยสมการข้อความดังนี้ เบสบวกโลหะจะได้เกลือของโลหะบวกแก๊สไฮโดรเจน การเผาไหม้ การเผาไหม้เชื้อเพลิงที่เป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนในขณะที่มีแก๊สออกซิเจนเพียงพอ จะเกิดการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ ได้ผลิตภัณฑ์เป็นน้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจก หากแก๊สนี้มีปริมาณมากเกินไป จะส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อน ตัวอย่างการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ของแก๊สมีเทน เขียนสมการข้อความแสดงปฏิกิริยาการเผาไหม้ได้ดังนี้ แก๊สมีเทนบวกแก๊สออกซิเจนได้น้ำบวกแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ สารประกอบไฮโดรคาร์บอนบวกแก๊สออกซิเจนจะได้น้ำบวกแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ การเกิดฝนกรด น้ำฝนที่ตกลงมาจะทำปฏิกิริยากับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ได้สารที่เป็นกรดอ่อนๆ โดยแก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์และแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจนในอากาศได้แก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์และแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ซึ่งทำปฏิกิริยากับน้ำฝนได้กรดไนตริกและกรดซัลฟิวริก ซึ่งสารเหล่านี้ทำให้น้ำฝนมีค่า พี เอช ต่ำหรือฝนกรด เขียนแทนได้ด้วยสมการข้อความดังนี้ แก๊สไนโตรเจนออกไซด์บวกน้ำจะได้กรดไนตริกบวกแก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์ แก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์บวกน้ำจะได้กรดซัลฟิวริก การสังเคราะห์ด้วยแสง การสังเคราะห์ด้วยแสงเป็นกระบวนการสร้างอาหารของพืช ซึ่งเป็นปฏิกิริยาเคมีระหว่างแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำ โดยอาศัยพลังงานจากแสงที่ดูดซับได้ด้วยคลอโรฟิลล์ ได้ผลิตภัณฑ์เป็นน้ำตาลและแก๊สออกซิเจน เขียนสมการแสดงการเกิดปฏิกิริยาได้ดังนี้ น้ำบวกแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ พลังงานแสง คลอโรฟิลล์ จะได้น้ำตาลบวกแก๊สออกซิเจน จบการนำเสนอขอขอบคุณค่ะ